รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนผู้พิทักษ์โดย น้ำยาล้างจานไลปอนเอส
สวัสดีครับเด็กผู้หญิงวัย 13 ปีคนหนึ่งเกิดน้อยใจพ่อของเธอจึงเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้าน ครูพงษ์ไปพบเข้าจึงช่วยเตือนสติทำให้เธอยอมกลับบ้านที่จากมาอีกครั้งหนึ่งพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เด็กหญิงศศิมาพรทรงประโคนหรือมิ้นวัย 13 ปี เธอทะเลาะกับพ่อและตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เดินทางจากจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยรถไฟ มาลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
เราก็เดินไปคุยก็ถามเด็กว่าเด็กมายังไงจะไปไหนเด็กก็บอกหนูไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันค่ะหนูมาตามหาแม่เอาแล้วแม่อยู่ที่ไหนแม่อยู่ที่จังหวัดแพร่เอ้าแล้วเรามีเบอร์โทรติดต่อมีอะไรไหมไม่มีค่ะแล้วบอกเอาแล้วเราคืนนี้เราจะนอนที่ไหนอะบอก ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะไปนอนที่มูลที่ครูไหมที่มูลที่ครูเป็นทำงานที่มูลที่นะมูลที่สร้างเด็กมีเด็กผู้หญิงอยู่เยอะเลยเขาก็ตัดสินใจมาเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วในวันนั้นทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เธอโชคดีที่พบกับนายธนรัตน์ธาราพรหรือครูพงษ์ ครูข้างถนนมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กทำให้เธอได้ศึกษาในโรงเรียนแห่งหนึ่งในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ตลอดระยะเวลา 4 เดือนหลังออกจากบ้านวันนี้เป็นวันปิดภาคเรียนมิ้นได้รับอนุญาตให้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
หนูมีปัญหากับแม่เลี้ยงหนูอะไรแบบเนี้ยค่ะกลับไปเยี่ยมพ่อเฉยๆไปอยู่อาทิตย์นึงแล้วก็กลับมา
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอาทิตย์เดียวนะไม่ใช่ว่าอยู่เลยนะเพราะว่าพ่อเราบอกว่าขออาทิตย์เดียวก่อนแต่ถ้าเกิดไปจะอยู่เลยค่อยว่ากันใหม่
อาทิตย์เดียว
โอเคว่าเราต้องกลับมาเรียนก่อน
การเดินทางครั้งนี้ของมิ้นมีจุดหมายปลายทางที่จะได้กลับไปพบหน้าพ่อของเธออีกครั้ง
นี่อ่ะที่ฝนตกลงไป
ไหนทางไหน
มีดีจอดเลยค่ะ
ที่มีหมีตัวใหญ่อะ อ๋อนี่นี่คุณนี่นี่ตรงนี้นี่นี่
ใครอยู่มั่งมาบ้าน
อ๋อนี่พ่อลงมาแล้ว เอามีเอา
เปิดประตู
เดี๋ยว
เป็นผู้พิทักษ์ ผู้ปกปัก
เชิญครับข้างในครับ
และปกป้อง
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
เป็นผู้คุ้มครองแม้ปิดทองหลังองค์พระ
เอาแล้วแฟนไปไหน ครับ
ทำหน้าที่ตนสมคำว่าคน
เป็นพ่อ
ฟ้าดินส่งเขาให้เกิดมา
นี่มากี่วันแล้ว
คนดีจะช่วยค้ำฟ้า ค้ำป่าค้ำเมืองรุ่งเรืองเอ่ย
ที่เขามีได้ทุกวันนี้ก็เพราะครูพงษ์สนับสนุนมานะขอบคุณมาก
คนดีจะช่วยค้ำฟ้า
ครับครับครับอะไรมีอะไรช่วยกัน
นะ
ค้ำป่าค้ำเมือง
ไปส่งก็ได้นะครับ
ครับผมเรือมีอะไรก็โทรมาบ๊ายบายครับโชคดีครับ
รุ่งเรืองเอ่ย
ตลอดสัปดาห์หน้ารายการผู้พิทักษ์จะพาผู้ชมร่วมเดินทางไปกับเราไปเยี่ยมสุนัขตามศูนย์พักพิงในจังหวัดต่างๆที่ได้รับการช่วยเหลือมาจากขบวนการค้าสุนัขข้ามชาติว่าพวกมันเป็นอย่างไรบ้างพบกันวันจันทร์หน้าเวลา 11:05 น.วันนี้สวัสดีครับ